เมื่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่วแน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพานกันทุกทุกคนนะจ๊ะให้นั่งขัดสมาธด้ยวยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจะหลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายสบายคลาคลากับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตาหลับตาอย่างสบายสบายแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานแช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆคราวนี้เราก็มาสมมติว่าภายในร่างกายของเรานั้นปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับม,ม้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรโง เป็นที่ลงโลง่งงว่างกลวงภายในคลาย,ลายท่อแก้วท่อเพชรใสใสสมมุติจะเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่ลงโล่งงว่างกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสส คราวนี้เราก็ามานึกถึงคำสอนของพระเดชพรคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายท่านได้สรุปคำสอนเอาไว้ว่าหย,ยุดเป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จคือใจที่แบบไปแบบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่กลางท้องของเราเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือให้อาใจมาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ได้กำหนดเครื่องหมายเครื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ประดุดแพรลูกที่เจรรไหนแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเราแล้วก็ ให้เอาใจนะตรึกนึกถึงดวงใสหยุดอยู่ตรงกลางดวงใสใสตรึกนึกถึงดวงใสหยุดจุกลางดวงใสใสตรึกคึ้นึกถึงดวงใสใสอย่างสบายสบายคลายกันล้นึกถึง สิ่งที่เราคุ้นเคยให้นึกถึงดวงใสๆอย่างสบายๆพร้อมกับประคองใจของเราให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลยจนกว่าใจใจหยุดนิ่งพอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปจะมีอาการคลาๆกัดเราลืมภาวนาสัมมาอรหังใจใจนะ่ะมันจะไปฟุ้งคิดถึงเรื่องอื่นหรือเกิดความรู้สึกว่า ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไปอยากจะวางใจให,หยุดนิ่งเฉยๆถ้าเกิดอาการหรือความรู้สึกอย่างนี้เนะี่ยก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ให้รักษาใจนะให้หยุดนิ่งๆอยู่ในกลางดวงใสๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็เรื่อยไปหรือณจุดที่ใจหยุดใจนิ่งนะจะนิ่งตรงไหนก็หยุดไปตรงนั้นอย่างนั้นไปก่อนเมื่อใจนุ่มนวนควรใวการงานแล้วนะี่ค่อยน้อมลงมาไว้ที่ฐานที่เจ็ดก็ได้ที่ได้หายใจนะหยุดนิ่งไปเรื่อยๆ มันทิ้งคำภาวนาไปแล้วนะหยุดไปเรื่อยเลยประคองไปนิ่งไปแล้วเดี๋ยวจะถูกส่วนเองถูกส่วนเนี่ยมันจะต้องถูกส่วนเองเราจะไปพยายามทำให้มันถูกส่วนเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันยากนอกจากเราทำจนเป็นวส,สีหรือชำนาญแล้วนะ มันทึงจะได้เพราะฉะนั้นตอนนี้จำไว้เพียงว่าถูกส่วนต้องถูกส่วนเองเพะถูกส่วนมันจะตกสูยนถ้าไม่ถูกส่วนมันก็ไม่ตกสูยนมันหลน่นวูบลงไปอย่าไปตกใจนะจ๊ะแต่บางทีมันสะดุ้งขึ้นมาเราว่าไม่เคยเกิดความรู้สึกอย่างนี้นะ ก็ยอมให้มันสะดุ้งสักครั้งสองครั้งต่อไปก็จะค่อยๆค,คุ้นมันจะตกสู่ลงไปบางคนก็ไปอย่างนุ่มนวนเมื่อประคองใจไว้ไม่ให้เผลอแต่บางคนก็ไปอย่างพลวดพลาดหล่นลงไปตกสูนไปฐานที่หซึ่งห่างจากกันแค่สองนิ้วมือนะ แล้วก็จะไปยกเอาดวงธรทมทิทาเป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ลอยขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดจะลอยขึ้นมาเป็นดวงใสใส พอจากดวงนี้ไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็ง่ายอาดวงสายคือดวงธรรมานุปัสสนาสิปฐานหรือดวงปฐมมรรคเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยการเดินทางเข้าไปสู่ภายในจึงจะเริ่มขึ้นเข้าไปสู่ภายในในเส้นทางสายกลางของพระอริย,ยา้าก็จะเริ่ม ณจุดตรงนีนะ้ไปเรื่อยเลยใจก็จะนิ่งแน่นก็ไปไปเรื่อยๆดวงก็จะค่อยๆขยาย,ยออกไปกว้างๆใหญ่โตไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะพุดผ่านขึ้นมาจากที่กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ผ่านขึ้นมาแล้วก็จะเข้าถึงกายในกายเห็นตัวเองกายมนุษย์ละเอียดเหมือนตัวของเราเนี่ยแหล,ละแล้วเข้าถึงกายทิพย์ทั้งหยาบละเอียดกายรูปภพหยาบละเอียดกายอารมณ์ภพหยาบละเอียดกายธรรมข้อจะฟูหยาบละเอียดกายธรรมปัะโสดาบัญหยาบละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหยาบละเอียดกายธรรมพระอนาคามีหยาบละเอียดแล้วก็กายธรรมพระอรหันต์หยาบละเอียดทั้งหมดสิปดกายเป็นแผนผังของชีวิตที่ติดกันมาตั้งแต่ปฐมชาติจะไเด็กเกิดมาเป็นมนุษย์ติดมาเลยกายสุดท้ายคือกายธรรมอรหันต เป็นเป้าหมายของชีวิตนะจ๊ะเพราะฉะนั้นจับหลักตรงนี้ให้ดีว่าจะต้องเดินแบบนี้ผิดแบบจากนี้ไปไม่ได้ทีนี้ที่มันยากนะ่มันยากตรงหยุดแรกหยุดแรกของใจนะีมันจะยากสักนิดเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เราคุ้นจากการปล่อยใจให้คิดในเรื่องราวต่างๆเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของธุรกิจการเงินการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้เราคุ้นเคยอย่างนี้เพราะโลก หล่อหลอมให้เรามีชีวิตอย่างนี้เนะี่ยตั้งแต่ตื่นนอนมาก็เริ่มคิดแล้วคิดกันเรื่อยไปเลยตั้งแต่เรื่องบริหารกันหน้าเรื่องรับประทานอาหารเรื่องครับถ่ายล้างหน้าแปลงฟันล้างเนื้อล้างตัวแต่งเนื้อแต่งตัว จะไปโรงเรียนไปทำงานไปถึงที่โรงเรียนก็คิดกันเรื่องเรียนกันถึงที่ทำงานก็คิดเรื่องทำงานเรื่องทำมาหากินกันไปนะีพบปะผู้คนในทุกระดับทีเดียวเจอปัญหาเจอแรงกดดันก็จะต้องคิดหาวิธีแก้ปัญหาของชีวิต โดยสติโดยปัญญาก็คิดกันอยู่ไปเรื่อยๆโลกทั้งโลกนี้เนะี่ยม,มนุษยชาติถูกล่อหลอมให้เอาใจเนี่ยมันไปคิดในเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใจจึงหยุดไม่เป็นไม่รู้จักเลยว่าหยุดใจเป็นอย่างไร และก็ไม่เคยมีความเฉลียวใจหรือฉงนใจว่าจุดที่ปลอดความคิดต่มันมีมีจริงแล้วก็ดีจริงไม่เคยคิดเลยจะมีมีตรงนี้นะที่ที่ปลอดความคิดและณที่จุดที่ปลอดความคิดจะ ให้สิ่งที่เราปรารถนานะคือความสุขที่แท้จริงความเบิกบานใจความเป็นอิสระความเป็นตัวของตัวเองความเข้าใจเรื่องราวของชีวิตของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโลกเรื่องของชีวิตเรื่อง,องจักรวาล เรื่องการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใจถูกหล่อหลอมอย่างนั้นมันจึงคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้นมันเลยยากสักนิดหนึ่งในการที่จะหยุดใจหยุดแรกให้ได้ยยากตรงหยุดแรกนี่แหละเพราะฉะนั้นบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนา จะช่วยเราได้ตึกนึกถึงภาพเป็นดวงแก้วเป็นองค์พระเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยที่เมื่อน,นึกแล้วใจเราจะสะอาดบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลาไม่มีความโลภความโกรธความหลงความกําหนัดจินดีในกามความพยาบาทความคิดเบียดเบียน จะต้องเป็นวัตถุสิ่งของอย่างนั้นยิ่งตรึกหรือเอามาผูกพันแล้วใจยิ่งบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นใจของเราในตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือนมาที่พยศดังนั้นจริงต้องมีหลักในผูกเอาไว้โดยบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนาใหม่ๆมันก็แวบไปคิดในสิ่งที่เราคุ้นเคย ต่ต่อไปมันก็จะค่อยๆเชื่องเขาเชื่องเขาจากฟุ้งมากก็มาฟุ้งน้อยจากฟุ้งหยาบก็มาฟุ้งละเอียดแล้วก็จากฟุ้งละเอียดก็มาไม่ค่อยฟุ้งนะมันก็จะหยุดจะนิ่งได้เพราะนั้นก็ต้องอสสาศัยความเพียรความพยายามแล้วก็ทำให้มันถูกหลักวิชาให้มีสติ มีความสบายคือทำอย่างสบายๆมันจะได้ไม่เบื่อหน่ายจะได้สบายจะได้มีความสนุกสนานเหมือนเป็นงานที่สำคัญของชีวิตไปคล้ายกับการเล่นสนุกสนานในทางโลกอย่างนั้นแหะต่นี่มันมาในทางทำเพราะฉะนั้นต้องมีสติสบายสติคือเราจะต้องรู้ตัวว่าเราอยู่ภายในตัว ไม่ใช่ปล่อยไปคิดเรื่องอื่นอย่างนั้นก็เรียกว่าขาสติไม่ใช่มัวไปเพลิดเพลินคิดเรื่องอื่นปล่อยใจไปเรื่อยคิดเรื่องเดียวเหมือนกันแต่มันเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับตัวของเรานะออกห่างจากศูนย์กลางกายออกห่างจากกายเราอย่างนั้นเขาเรียกว่ากาศสติเพราะสติของเราเนี่ยจะต้องอยู่ที่ศูนย์กลางกายเนื่องจากเป้าหมายของเรา เราจะดึงใจกลับมาอยู่ที่ตั้งดังเดิมคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแต่นั้นสติต้องอยู่ภายในในตัวของเราในกลางท้องนะจะมีง่ายซึ่งอาจจะเริ่มต้นจากปากช่องจมูกหัวตากลางกักศรีรษะเพดานปากช่องปากที่อาหารสำลักกลางท้อง ฐานที่หหรือยกขึ้นมาสองนิ้วมือฐานที่เจ็ดสติจะต้องอยู่ในวงกายยาววานาคืบกว่างศอกไม่ว่าเราจะเริ่มต้นมาจากภายนอกเพียงไรก็ตามตอนสุดท้ายจะต้องกลับเข้ามาอยู่ภายในภายในตัวของเรานี่แหละให้มีสติมีความสบายอย่าให้มันตึงเกินไปอย่าให้หย่อน ตึงไปเนี่ยเราสังเกตเปลือกตาลูกตามันจะหนักหนักนิ้วกระดกไหลก็ยกท้องก็เกรงเมื่อยไปทั้งเนื้อทั้งตัวเหมือนซึมตึงอย่างนั้นเรียกว่าไม่สบายถ้าย้อนเกินไปมันก็เผลอไปคิดเรื่องอื่นฟุ้งซ่านไปเลยจะต้องมีสติมีความสบายแล้วก็ต้องสม่ำเสมอ รักษาจังหวะหรือความต่อนเนื่องของสติกับสบายนะให้มันต่อนเนื่องกันไปเหมือนดูภาพยนตร์ก็เรื่องเดียวนะะที่ฉายเรื่องดวงแก้วฉายเรื่ององค์พระทั้งเรื่องมีแต่เรื่องดวงแก้วใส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 ไปเรื่อยๆแต่ทั้งเรื่อง,ง,ง fourteen, acies, Welsh, อ Turn. มีแตนะ่พระแก้วใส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 ไปเรื่อยๆเลย ตลอดทั้งเริ่อม้วนเดียวจบอย่างนี้เรียกว่าสม่ำเสมอแล้วก็หมั่นสังเกตเวลาเราเลิกนั่งสมาธิแล้วก่อนเลิกสักห้านาทีทบทวนทบทวนดูนะลูกนะว่าวันนี้เรานั่งดีเพราะอะไร ให้สังเกตทีเดียวว่าเราประคองใจอารมณ์ดีมาตั้งแต่ก่อนนั่งหรือเปล่าอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์มสบายอย่างต่อนเนื่องมาก่อนนั่งหรือเปล่าพอมาถึงเวลานั่งแล้วอันนี้สงจากการที่รักษาอารมณ์ดีอารมณ์เดียวอารมณ์มสบายมันก็มาส่งผลตอนที่เรานั่งแล้วก็เวลาเรานั่งเรามีสติมีความสบาย มีความสม่ำเสมออย่างนี้ไหมให้สังเกตและจ็จำเอาไว้ในคราวต่อไปเราก็จะทำโดวยวิธีการอย่างนั้นแหละหรือวันนี้เรานั่งไม่ดีใช้หานาทีนั้นสังเกตว่าวันนี้เราตั้งใจมากเกินไปไหมเราทำถูกหลักวิชาหรือเปล่า กดลูกในตาลงไปตั้งใจเกินไปเพียนจัดหรือว่าย่อหย่อนสังเกตดูพอสังเกตรเราพบข้อบกพร่องของเราแล้วคราวต่อไปเราจะได้รีบแก้ไขอย่าปล่อยให้มันผ่านไปแก้ไขฝึกฝนกันไปอย่างนี้นะลูกนะเดี๋ยวเราก็จะสมหวัง มันยากตรงหยุดแรกนี่แหละอย่าท้อซะก่อนต้องใจเย็นเย็นใจใสใสถ้ารักที่จะเข้าถึงธรรมรักที่จะช่วยตัวของเราเองให้พ้นทุกข์ให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงรักที่จะศึกษาความรู้ภายใน เราก็จะต้องมีความเพียรแล้วเราก็จะต้องทำทุกวันให้สม่ำเสมอไม่ทำก็ไม่ได้เนื่องจากเราเข้าใจชีวิตอย่างดีแล้วว่ามองกระใสดูเหมือนว่าจะคอยควบคุมชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะตื่นหลับฝันกินนอนเที่ยว นั่งนอนยืนเดินอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันเหยียดแขนกู้แขนในทุกอริยาบทอยู่ในความควบคุมของหมองใสทั้งสิ้นความใสก็คือฝ่ายบุญเขาดูแลอยู่ความหมองนฝ่ายบาปเขาดูแลจริงช่วงช่วงจริงเงินอยู่ ทุกวีทุกวันทุกอนุวินาทีจึงกระทั่งถึงวาระสุดท้ายก็ยังชิงช่วงแล้วก็ช่วงชิงกงันไปถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมองก็ชิงช่วงไปสู่สุขติถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสก็ชิงช่วงไปสู่ทุกขติ แม้ไปสู่สุคติทุกติแล้วก็ยังไปชิงช่วงกันต่อกันอยู่อีกในนั้นแหละตลอดเวลาเลยไปอยู่ในทุกติบุญก็พยายามจะไปช่วยช่วยอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้ช่องก็ช่วยขึ้นมา,ขาเขาขพยายามจะดึงลงไปอีกมันก็สลับกันไปอย่างนี้แหละ ทุกอนันดวินาทีเราจะหนีความมองกับความใสไม่พ้นเลยเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วต้องรักตัวของเราเองนะลูกนะรักตัวของเราเองแต่ไม่จะเห็นแค่ตัวคือรักตัวของเราเนี่ยให้มันบริสุทธิ์ให้มันมีความสุขตลอดเวลาสิ่งที่ผ่านมาทางตาหูจมูกเล่นกายใจ มันมีทั้งดีและชั่วซึ่งเราก็จะต้องเลือกเอาก็จะเอาสิ่งไหนผ่านทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจให้เข้ามารวมอยู่ภายในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมันก็อยู่ที่ตัวของเรานี่แหละจะไปเอามาอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจนะจ๊ะศึกษาเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีแล้วก็จะมีผลมาถึงการปฏิบัติธรรมทำให้เราหยุดได้หรือไม่ได้หยุดแรกในี่จึงสำคัญมากถ้าหยุดแรกได้หยุดสองก็ได้หยุดในหยุดก็ได้หยุดสามก็ได้หยุดในหยุดหยุดในหยุดก็ได้ ยุดสีหยุดอ่าหยุดหกหยุดเขไปเรื่อยๆเลยหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอราหันต์พระเดชพระคุณหลวงปู่ปู่คนพระวิชาธรรมกายท่านยืนอย่างเอาไว้อย่างนี้นะชาวนี้ไอ้ลูกทุกคนพยายามฝึกฝนใจให้หยุดให้นิ่งให้ได้นะลุงนะหยุดให้ดีทีเดียว จะนึกเป็นภาพก็ได้หรือจะนึกเป็นเสียงคือสัมมาอรังก็ได้หรือจะเอาทั้งสองอย่างควบคู่กันไปใครถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะว่ากันตามถนัดแต่อย่าให้ขัดหลักวิชากันละกันหรือจะนึกถึงดวงใสๆเป็นสิ่งที่แทนอิจฉาธรรมกายหรือจะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราก็ได้ ให้อยู่ในใจนะแล้วก็ทำใจหยุดใจนิ่งใจใสใสใสต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆได้หรืมนะ